ขอแนะนำ กำไลแขนหลวงพ่อรวยวัดตะโก เครื่องรางอานุภาพที่เชื่อกันว่าจะคุ้มครอง ให้โชคลาภ และความสำเร็จแก่ผู้สวมใส่ สร้อยข้อมือสองเส้นนี้สร้างจากโลหะผสมอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อรวยอันเลื่องลือซึ่งเลื่องลือในด้านอิทธิฤทธิ์และมนต์ขลัง กำไลหลวงพ่อรวยเป็นเครื่องประดับล้ำค่าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่นอกจากสิสวยงามแล้วยังเฮ็ดให้เป็นของขวัญที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการความคุ้มครองและขอให้โชคดีในชีวิต มื้อนี้ ทางเพจพระเครื่องเมืองไทย ได้นำมาแบ่งปันบูชาสองรุ่นคือ หนึ่งรุ่น รวยรวยรวย พุทธคุณทางด้านโชคหมานค้าขายการเล่นเสี่ยงดวง สองรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์หรือว่าเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง พุทธคุณตามชื่อเลยจ้า เลื่อนการงานไปในทางที่ดี ที่สูงกว่าเก่า การปกครองลูกน้อง ทางเพจได้คัดสรรอย่างดีโดยการไปใส่กรอบทองเพื่อความสวยงาม สามารถใส่ได้ทั้งชายและหญิง แบ่งให้บูชา ราคาเส้นละแปดร้อยบาท สามารถจ่ายเงินปลายทางได้ ถ้าสนใจทักแชตเพจ บอกเบอร์โทร เมือง แขวง ใส่กรอบทองฟรี ส่งฟรี จ่ายปลายทางเส้นละแปดร้อยบาท เลือกได้เลยจ้า สบายดีจ้า